สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเปิดเวทีวัฒนธรรมร่วมสมัยคนสามวัยร่วมสร้างสรรค์ครั้งแรก สานพลังเยาวชนผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ยกระดับภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ณ ศูนย์การเรียนรู้บ้านสวนเองอานาเทิง บ้านดู่ ตำบลดู่ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษสภาวัฒนธรรมอำเภอราศีสไลยจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมร่วมสมัยคนสามวัยร่วมสร้างสรรค์ครั้งที่ 1 โดยได้รับเกียรติจากนายทิวารุงแก้ว รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจากภาครัฐ ภาคประชาสังคม ผู้นำท้องถิ่นเยาวชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกว่า 300 คน การจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด คนสามวัยหัวใจเดียวกัน เพื่อเชื่อมโยงการเรียนรู้ระหว่างเยาวชนวัยทำงานและผู้สูงอายุ ผ่านกิจกรรมทางวัฒนธรรมด้านอาชีพและอาหารพื้นถิ่น โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจำนวน 100,000 บาท ด้วยความร่วมมือจากเครือข่ายหลายภาคส่วนอาทิ กลุ่มอันซีนถิ่นราศีสไลยมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก และภาคีเครือข่ายในอำเภอราศีสไลยกิจกรรมภายในงานแบ่งเป็น2ส่วนหลักได้แก่ ถนนสายวัฒนธรรมของดีบ้านเฮาเว้าสู่ฟัง โดยเครือข่ายวัฒนธรรมตำบล 16 แห่ง ที่นำเสนอภูมิปัญญาด้านอาชีพและอาหารท้องถิ่นอย่างหลากหลายเช่น การทำข้าวปุ้น แกงผักหวาน การจักสานจากไม้ไผ่ งานฝีมือจากผ้าทอ และเวทีโสเล เวทีเสวนา วัฒนธรรมพื้นถิ่นกับการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน โดยผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายภาคส่วนอาทิ ลุงบุญมีสุรโคตรปราชญ์ข้าวอินทรีย์ระดับชาติ ตัวแทนชมรมผู้สูงอายุ ตัวแทนสภาเด็กและเยาวชน นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อาจารย์เสถียรพันงาม เจ้าของบ้านสวนเอ็นอานาเทิง ดำเนินรายการโดยครูสำราญบุญธรรม หรือแซมทรายสันติชน นายตรีเพชรฐานชัยประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอราศีสไลยกล่าวค่ะว่า งานในครั้งนี้เป็นการรวมพลังพลเมืองสามวัย ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้และพัฒนาอย่างเท่าเทียมและยั่งยืน โดยมีวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นฐาน ผ่านกิจกรรมที่ทุกคนมีส่วนร่วมและภาคภูมิใจ ซึ่งเป็นต้นแบบของการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมร่วมสมัย ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตจริงของชุมชน ในขณะที่นายทิวา รุ้งแก้ว ประธานในพิธีกล่าวค่ะว่า มหกรรมวัฒนธรรมในวันนี้ เป็นเวทีที่สะท้อนพลังสร้างสรรค์ของคนในชุมชนอย่างแท้จริง การที่เยาวชนผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ได้มาทำงานร่วมกันคือรากฐานที่แข็งแรงของชุมชนที่ยั่งยืน ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมผลักดันกิจกรรมดีๆ เช่นนี้ และหวังว่าจะได้เห็นการจัดงานอย่างต่อเนื่องในอนาคต งานครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างกว้างขวางจากหน่วยงานท้องถิ่น โรงเรียน ผู้นำชุมชน และประชาชนทั่วไป ที่ต่างให้ความสนใจร่วมกิจกรรมตลอดทั้งวัน สะท้อนให้เห็นถึงความตื่นตัวในคุณค่าของวัฒนธรรม และการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมที่จับต้องได้จริงค่ะ
สภาวัฒนธรรมอำเภอ